ประท้วงอิหร่านเดือดดับแล้ว 34 คนมีเด็กด้วยอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดทั้งเมือง เมื่อวันที่ 9 มกราคม BBC รายงานว่าประชาชนจำนวนมากได้เดินขบวนไปทั่วเมืองหลวงของอิหร่าน และเมืองอื่นๆ เป็นการพลังของผู้ต่อต้านระบอบการปกครองที่ใหญ่สุดในรอบหลายปี คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นถึงการชุมนุมอย่างสันติในกรุงเตหะราน และเมืองมาชาดเมืองใหญ่อันดับสองในช่วงเย็นวันพฤหัสบดีซึ่งไม่ได้ถูกสลายการชุมนุมโดยกองกำลังรักษาความปลอดภัย ขณะที่ต่อมามีรายงานว่าอินเทอร์เน็ตในประเทศหยุดชะงักไป อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ คลิปวิดีโอได้ยินเสียงผู้ประท้วงเรียกร้องให้โค่นล้ม ออยาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านและเรียกร้องให้เรซาปาลาวีบุตรชายที่ลี้ภัยของอดีตชาห์ผู้ล่วงลับ กลับมาซึ่งปาลาวีได้เรียกร้องให้ผู้สนับสนุนของเขาออกมาประท้วงบนท้องถนนด้วย ถือเป็นวันที่ 12 แล้วสำหรับการประท้วงที่มีต้นตอมาจากความโกรธของประชาชน ทั้งประเด็นค่าเงินอิหร่านลุกลามไปยังเมืองและหมู่บ้านกว่า 100 แห่งใน 31 จังหวัดของอิหร่านตามรายงานของกลุ่มสิทธิมนุษยชน อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ HRANA สำนักข่าวสิทธิมนุษยชนในสหรัฐรายงานว่ามีผู้ประท้วงอย่างน้อย 34 คนเสียชีวิตในจำนวนนี้เป็นเด็ก 5 คนและเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 8 คนและมีผู้ประท้วงอีก 2,270 คนถูกจับ องค์กรตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอิหร่าน IHR ซึ่งตั้งอยู่ในนอร์เวย์ระบุว่ามีผู้ประท้วงอย่างน้อย 45 คนรวมถึงเด็ก 8 คนถูกสังหารโดยกองกำลังรักษาความปลอดภัย BBC เปอร์เซียยืนยันการเสียชีวิตและระบุตัวตนของบุคคล 22 รายขณะที่ทางการอิหร่านรายงานการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 6 ราย อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ จากภาพวิดีโอที่ส่งให้ BBC เปอร์เซียจากทางเหนือของเมืองหลวง ได้ยินเสียงฝูงชนจำนวนมากตะโกนว่า นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ปาลาวีจะกลับมา ในอีกพื้นที่หนึ่งทางเหนือผู้ประท้วงถูกบันทึกภาพขณะตะโกนว่า ไร้เกียรติ และ อย่ากลัวเราอยู่ด้วยกัน หลังจากการปะทะกับกองกำลังรักษาความปลอดภัย อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ ขณะเดียวกันเน็ตบล็อกซึ่งเป็นหน่วยงานเฝ้าระวังอินเทอร์เน็ต กล่าวว่าตัวชี้วัดของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าอิหร่านกำลังเผชิญกับภาวะอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดทั่วประเทศ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาย้ำคำขู่ที่จะเข้าแทรกแซงทางทหารหากทางการอิหร่านสังหารผู้ประท้วง ผมได้แจ้งให้พวกเขาทราบแล้วว่า หากพวกเขาเริ่มฆ่าคนซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขามักทำระหว่างการจลาจลพวกเขามีการจลาจลบ่อยครั้งหากพวกเขาทำเช่นนั้นเราจะจัดการพวกเขาอย่างหนัก เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับรายการ Half Heavy Show ในอีกด้านหนึ่งสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าเศรษฐกิจของอิหร่านอยู่ในภาวะวิกฤต อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่